ข้าวเขียว ไปหมดเลย นี่เห็นไหม นี่ครับความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับกิ้งกือ โอ้ติดกุ้ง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 เห็นไหมนี่ครับ เอาไปทอดใส่กับไข่ให้เด็กกินนะครับ อ่า นี่ครับ ดูดูดูเห็นไหม ตำกับส้มตำก็อร่อยนะ ส่วนมากลูกๆผมชอบกินกับส้มตำแกเอาแต่หัวนะครับนี่ หนอนเจาะปลวกกินนะครับนี่ กินได้ อืมหอมมากเลยไป สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้ก็พาน้องๆนะครับมาดูนากัน ครับผมทำกลางธรรมชาติที่สดชื่นนะครับเขียวขจีรอบด้านเลย ก็พาเด็กๆมาเรียนรู้ชีวิตครับ วิถีชาวนาโตขึ้นเขาจะได้เป็นเหมือนพ่อเหมือนปู่ย่าตายายนะครับ อยากให้เขาชอบชีวิตอย่างนี้นะครับ มันมีความสุขดีครับมันไม่วุ่นวาย เราจะพาไปดูกระชังที่ดักปลาไว้เมื่อ เมื่อเช้านี้เองครับมาดูที่ว่าจะติดไหมเด็กๆเขาอยากดู จริงๆก็ต้องดักไว้ข้ามคืนนะครับถึงจะติดดีติดเยอะ แต่ว่าเพิ่งดัก เด็กๆเขาอยากรู้อยากเห็นก็เลยพาเข้าไปดู ไปครับไปดูกัน ไปเรา โอ้นี่กิ้งกือลูกเห็นไหม โอ้ถือจอบก่อนเดี๋ยวพ่อจับกิ้งกือให้ดูนี่ เออกิ้งกือกิ้งกือ นี่เห็นไหม นี่ครับความสมบูรณ์ของธรรมชาตินะครับกิ้งกือ นี่ครับ บ่งบอกว่าแถวนี้นะครับไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารพิษนะครับเขาก็เลย หากินอะไรได้เขาจะกินพวกเห็ดพวกอะไรนะครับ นี่เอาปล่อยเข้าไป เอา เด็กๆจะได้รู้กันไป มาถึงกระชังอันแรกแล้วที่ดักไว้ นี่ครับเห็นไหม เดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้ามาดูกันว่ามีปลาอะไรบ้างอ่าลงก่อนลูก ขอจะดูให้ ปกติเราจะต้องดักไว้ค้างคืนนะถึงจะติดดี อันนี้เพิ่งดักไปติดกี่ตัวดูดิ นะอย่ามาใกล้ๆเดี๋ยวมาดูใกล้ๆแล้ว เออยืนตรงนี้แหละตรงนี้แหละเออโอ้ไม่ ติดกุ้งสองสามตัวครับ จับเอา สองตัวก็เอาไป เออใส่ไว้ ปักไว้คืนนะครับ ดูเขาแล้ว ยังพอติดเท่าไหร่แล้วลูกมันเพิ่งดักเอง อ่ะใส่ไว้เหมือนเดิม นะครับมาดูอีก ไป ไปดูตรงที่ใหม่อีกมา เดินต่อ อันนี้ก็เป็นสระของเราเองนะครับนี่ เอานายกดูอีกสิ โอ้ ลงก่อนเดี๋ยวพ่อยกให้ดูคือเราเทียบร้อยตรงนี้ นี่นะครับอีกหลังหนึ่ง ยกดู ติดไหม โอ้กุ้งสองสามตัวก็เอาไป อึ๊บนี่ ติดแล้วเออจับใส่ไปสองสามตัวก็เอาไปนะครับ หลายหลังก็ได้หลาย มีเยอะก็ได้เยอะ ดูไปเรื่อยๆ เอาถังมา ใส่ให้
มา
เออ
อ่ะมา
ครับ
ให้แล้ว
เออ จับให้เอานี่ อึ๊บ นี่ กุ้ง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  กุ้งเต้นกุ้งเต้น
ด้วย
เดี๋ยวจับอยู่ นี่นะครับ กุ้งอ่า ใส่ไว้คืนนะครับมาดูอีก ถ้าเราขยันดูก็ได้แหละ ไป เอาอุ้มมา เดี๋ยวไปดูอีก หลังหนึ่งนะครับ นำไปเลย อันนี้ก็สระของผมเองนะครับนี่ มาดูฝั่งนี้ นี่นะครับ มาดูดิว่าติดไหมเอาลง ไปดูให้ ดูไหมติดไหมยกขึ้นเลยนี่นะครับยกดูติดไหม โอ้ติดกุ้งครับ เออเอาออกมาสองสามตัวก็เอา นี่นะครับ ติดกุ้งเยอะเลยเห็นไหม เอาเขย่ามากเขย่ามาก
จับ หนูจับ
ได้กุ้งเนี่ย
ไม่เอา
เอาไปทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะ
จับว่า
อ่ะเก็บใส่ไป กุ้งสองสามตัวก็เอาไป ปึ๊บอ่า
หนูจะว่ายน้ำต่อ
เล่นไม่ได้แล้วลูกน้ำมันลึก
หนูจะให้พ่อจับหนูแล้ว
ฮะ
หนูจะให้พ่อจับหนู
พอจับหนู
ได้
พอจับได้แหละเดี๋ยวพ่อก็พาไปเล่น น้ำมันลึกลูกลงไม่ได้หรอกตอนนี้ เดี๋ยวให้น้ำมันแห้งให้น้ำมัน แห้งกว่านี้ก่อนเราค่อยไปลงไปเล่นเนาะ อ่า หลายตัวนะครับกุ้งนี่ เราดูอันนี้หลายอันถึงจะมันมาติดไม่เยอะแต่ ผสมกันไปเดี๋ยวก็พอได้กินนะครับ อืมนี่
เรากลับบ้านตอนเดี๋ยวเรา
เออเราดูกุ้งเสร็จแล้วก็กลับบ้าน
จะจะมาดูนั้น ดูเรา
นี่ วางไว้เหมือนเดิมนะครับดูเสร็จแล้ว
หนูจะตับตุ้งแล้ว
เฮ้ย นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหลัง เอาเก็บถือถัง
นะคะ
ไป ขอพาเด็กๆมาเรียนรู้ธรรมชาตินะครับ เป็นโรงเรียนประสบการณ์จริง ในสระนี้ก็ปลาเยอะ นี่ เจออีกหลังนะครับ เดี๋ยวพ่อจะดูนั่งยืนตรงนี้แหละ โอ้จับน้องไปด้วย ดูนะครับยกให้ดู ปึ๊บติดไหมติดไหมติดไหม โอ้ติดกุ้งครับติดกุ้ง เขย่าก่อน
เนาะ
อ่ะเก็บ กุ้ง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  เอาจับกุ้งเลยเร็วๆกดเอา เอามา ปึ๊บ พอได้กินนะครับนี่ ขยันหากินเป็นไม่อดนะครับ บ้านนอกเรา ไม่ต้องซื้อกับข้าวเลย อยู่บ้านผมนี่ ชอบหามากเลย ประหยัดข้าวข้าว ได้เยอะมากเลยนะครับ หากินเป็นเนี่ย เออตายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูไอ้นั่นอีก ดักไม่คืนเดี๋ยวค่อยมาดู เราดักไว้เงี้ยใส่อาหารไว้เราก็ได้กินตลอดนั่นแหละ อ่าไป เก็บลูกมาพออุ้ม
เก็บหมู
ไป ไปครับ
ทำอะไร
นี่นะครับ
เราจะยังติด
จะล้างจะล้าง
หายอยู่
กุ้งก่อนล้างปลาก่อนมีหอยด้วยหอยเชอรี่นะครับ โอ้ยกุ้งโดดออก โดดน้ำกุ้งโดดออก เดี๋ยวล้างก่อน นี่นะครับ มีหอยด้วย กุ้งออกโอ้ยกุ้งโดดออกมาแล้ว
ก็เท
เราไม่ได้ตะข่ายเล็กมาใส่
หนูเลยเจ็บอะไรมา
นี่ครับ
เยอะทีเลย จะตามไปนะ
สะอาดแล้วไปล้างที่บ้านต่ออีก
แป ง
ตกละโดดออก นี่ครับมาดู นี่เห็นไหมครับ มีหอย เห็นไหมครับ มีหอยมีกุ้งมีปลาเล็กนะครับนี่ เอาไปทอดใส่กับไข่ให้เด็กกิน ธรรมชาติครับ ไปเราไปดูตรงนี้อีก เดินไปเรื่อยๆลูก มานาวันนี้สนุกมากเลย ได้กุ้งได้หอยด้วย ได้ลูกปลาเล็กๆด้วย ไปดู พะเยงนะครับที่ลุงดักไว้ เห็นไหมครับ ดักไว้ในตรงนี้เป็นท่อนะครับน้ำไหลนี่ วันนี้ก็จะมาดู ที่ดักปลาของลุงนะครับ ดักไว้ ตรงท่อน้ำไหลครับเห็นไหม นั่น ท่อน้ำไหลแล้วก็จะดัก ไว้กับปากท่อที่น้ำไหลออกไปนะครับปลาเล็กปลาอะไรก็จะเข้าไปอยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ เอาเก็บถือเดี๋ยวพ่อจะลงไปดูก่อน หอยเยอะมากมากเลย นี่ครับ ลงมาดู หอยเยอะๆมากๆเลยหอย ครับผม ดูสิติดเยอะไหม โอ้ไม้ก็เยอะ นี่ครับลงมาดูกัน น้ำไหลตรงนี้ตรงท่อนี้ นี่ครับผมก็จะ ตรงนี้ขึ้น ครับผม นี่ครับ เยอะไหม โอ้ พอได้ครับพอได้ เนาะ พอได้ครับ ได้ครับได้ครับติด เอาถังให้พ่อหน่อยเร็ว
อะไร
หอยใส่ปลาถังมาหอยก็เยอะนี่ เอาถังมา ครับผมจะแกะปลาให้ดู นี่นะครับ พอได้กิน ปกติก็จะติดเยอะกว่านี้นะครับ
เห็นไหม
ลุงแกมาดูแต่เช้าแล้ว
อารมณ์ว่ามันปลาเหล่าได้เลยเลย
ผมมาสายผมมาดู ต่อจากแกที่ก็ดูไป ก็ได้มาเยอะเท่าไหร่ก็พอกิน
เห็นไหมอารมณ์ว่า ปลาเหล่า
เนี่ยปลาอะไรบ้าง
สิงปลง
นะครับ อ่ะดู ก่อนนะครับ อ่า นี่ครับ ดูดูดูเห็นไหม พอได้กินเลย เอาไปแกงใส่กับผัก เอารับถังหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่เก็บไว้คืน เดี๋ยวลุงจะได้มาดูอีก อ่า ขอเก็บหอยก่อน หอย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 เยอะมากๆเลยหอยเชอรี่ เห็นไหมหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ เอาไปต้มแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อส่วนหัวเขานะครับนี่ เอาไปผัด หรือเอาไปตำกับส้มตำก็อร่อยนะ ส่วนมากลูกๆผมชอบกินกับส้มตำแกะเอาแต่หัวนะครับนี่
เดี๋ยวลูกจะตำเองเดี๋ยวลูก ตำเดี๋ยวลูกตัดตาให้เอง
นี่นี่เห็นไหมครับ
ป้า
นี่เห็นไหมครับ
ป้า
ในเก็บก็เรียกอยู่ข้างบนนะครับ อยู่นั่นนะลูกเดี๋ยวเพาะเก็บหอยก่อนนี่หอยเยอะ
มันลูกจะเต็มหายเอง
เก็บไม่ต้องเก็บหรอกเก็บไว้นะไม่เป็นเดี๋ยวพ่อเก็บเอง นี่นะครับเห็นไหมหอย
เดี๋ยวจะตำต้องตำเองเดี๋ยวจะจำต้องตำเองนะ
ใส่หอยด้วย เก็บหอยก่อน เยอะแยะแบบนี้ อืมเยอะแยะตัวใหญ่มันอยู่ข้างล่าง ไม่ให้เห็นหรอกตัวใหญ่ อ่ะไป ถือถังนอน ครับผม ได้ปลาแล้ว กุ้งด้วยหอยด้วย เราไปทำกินที่บ้านกัน bye bye แล้วเก๊ bye bye
บ๊ายบาย
bye bye เรา bye bye ทางนี้นี่ลูก bye bye ทางนี้เอาไป
บ๊ายบาย
bye bye อีก
บ๊ายบา
bye bye อย่างเงี้ย
ย บ๊ายบา
บ๊ายบ
ย
เออ
าย
ไป อ่าลงกัน พอจะไปเก็บเห็ดเอาเก็บถือ วันนี้เห็นเห็ดนะครับหัวสองหัวดูดิจะมีเยอะไหม เก็บเห็ดกันที่นา เดี๋ยวดูสิมีไหมเห็ด โอ้มีครับนี่เห็ดเห็ดขาวผมเห็นแล้ว นี่ครับเห็นไหม เห็ดธรรมชาตินี่กินได้นะครับเห็ดนี้ อืมกินได้นะครับนี่
แก่แล้ว
เก็บแล้ว อืมเห็นไหม นี่ครับ เห็ดขาวแต่เริ่มแก่หน่อยนะครับ ดู นี่ หัวเดียว เอาไป ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้นะครับนี่ จะดูอีก เอาเก็บถือไว้
อะไร
เราจะดูเห็ดนี่นี่เห็ดอีกนี่นี่เห็นแล้วหัวนึงเห็นไหม นี่มองดีๆ เห็นไหมครับนี่เราจะขึ้นตกหน่อย เห็นไหมครับนี่ต้องสังเกตเป็น นี่นะครับ นี่นะครับเห็ด เห็ดธรรมชาติ อ่ะ ขึ้นมา ได้สองหัว นี่ก็ถ้าทำกับข้าวเป็นเนี่ย เอาไปสร้างสรรค์เมนูนี่อิ่มข้าวได้มื้อหนึ่งเลยนะครับ ส่วนมากถ้ามันมันได้ไม่เยอะได้สองหัวเองเอาไปย่างแล้วก็ตำกับน้ำพริกนะครับอร่อย ดูนะครับนี่เห็ดนี้กินได้นะครับผมให้ดู รู้ยังไงว่ากินได้นะครับไม่มีพิษ นี่มันจะมีหนอนเจาะนะครับตรง แกนมันนะครับนี่มันจะมีหนอนเจาะอยู่นะครับนี่เห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันมันจะมีหนอนเจาะหนอนกินครับแสดงว่าเขากินได้นะครับนี่ หนอนเจาะปลวกกินนะครับนี่ กินได้ อืมหอมมากเลยไปใส่ถังแล้วกลับบ้าน ไปเก็บเดินไปก่อน นี่แหละครับชีวิตบ้านๆมีความสุขที่สุดเลย เวลามาอยู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยถึงเวลากลับไปทำงานก็ไม่อยากไปนะครับแต่ก็ต้องจำใจต้องไป เพราะว่า เป็นหน้าที่ครับอีกอย่างก็ ครอบครัวก็ได้กินได้ใช้ก็เพราะว่าเงินเดือนทหารพรานนี่แหละครับ ก็ดีครับเป็นทหารพรานก็เลี้ยงดูครอบครัวได้ก็ภูมิใจมากๆครับ สดชื่นมากเลยทุ่งนาเนี่ย ข้าวงามปีนี้ กลับบ้านกัน bye bye เก็บ bye bye แล้ว
บ๊ายบา
bye bye
ย บ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายนะ
เออ bye bye นะ
บ๊ายบาย
ครับผมเก็บ bye bye แล้วไปเรา
ไปกัน